ดูดีๆระวังพลาดรับซื้อแบงค์500บาทรุ่นนี้ใบละ 20,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร500บาทครับนี่คือธนบัตร500บาทรัชกาลที่9แบบที่13ครับเป็นธนบัตรที่ผลิตเยอะมากๆฟังดีๆครับเป็นธนบัตรที่ผลิตเยอะมากๆแต่วันนี้ครับผมมีธนบัตร500บาทรุ่นนี้ครับ500บาทรัชกาลที่9แบบที่13ที่ผมประกาศรับซื้อฟังดีๆครับผมประกาศรับซื้อใบละ 20,000 บาทประกาศรับซื้อครับใบละ 20,000 บาทใครมีนะครับเอามาขายผมได้ผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับมีคนบอกว่า มี2ใบใจเย็นๆครับค่อยๆดูนะธนบัตรที่ผมเอามาให้พี่ๆทุกท่านดูเป็นธนบัตรที่หายากไม่ใช่ธนบัตรที่พบเจอได้ทั่วไปธนบัตรรุ่นนี้500บาทรุ่นนี้ผลิตเยอะมากๆครับท่านใดครับมีธนบัตร500บาทรุ่นนี้เคยเห็นเคยมีเคยใช้รบกวนพิมพ์เลข500แล้วกดแชร์ให้ผมเลยครับรบกวนพิมพ์เลข500กดแชร์กดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่มิตรนะฮะ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่สิริภพนะครับ FC จากนิวยอร์กครับสวัสดีพี่อมยิ้มครับสวัสดีพี่สิริศักดิ์ครับสวัสดีพี่หัสมนครับสวัสดีพี่อัตพลครับสวัสดีพี่อุดมศักดิ์สวัสดีพี่ชายนะครับพี่สุรศักดิ์พินโรจน์ครับสวัสดีพี่ทองกวาวครับสวัสดีพี่เคฟครับสวัสดีทุกท่านท่านใดมีธนบัตร500รุ่นนี้ครับใครมีแบงค์500รุ่นนี้รบกวนครับกดเลข500แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับกดเลข500แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับทุกท่านจะได้ดูนะว่าเฮ้ยธนบัตรรุ่นนี้มันมีที่ขายได้ใบละ500ด้วยมันมีแบบที่ขายได้ใบละ500บาทด้วยไม่มีขี้โม้นะครับใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคานะเผื่อของของท่านเนี่ยจะรับนะจากราคา500บาทอาจจะแปรเปลี่ยนเป็น 20,000 บาทคือ40เท่าฟังดีๆครับคือ40เท่าจากราคาธนบัตรซึ่งธนบัตร500บาทแบบนี้เป็นธนบัตรที่เราใช้จ่ายกันทั่วไปครับท่านใดที่เข้ามาดูแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่ๆจ๋าอย่าลืมครับบ้านใดครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับถ้วยโถโอชามแบบนี้เครื่องกระเบื้องเบญจรงค์ลายคามกาน้ำชาครับกาน้ำชาจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่แบบนี้ ผมรับซื้อนะครับสตาร์ทสภาพสมบูรณ์ที่หลักหมื่นนะสภาพสวยๆตาหายากใบหนึ่ง50,000ถึง60,000 บาทนะครับสำหรับกาน้ำชาแบบนี้นะฮะใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับมาครับมาครับเครื่องเงินครับบ้านใดมีเครื่องเงินครับเป็นพานทำด้วยเงินแบบนี้นี่พานทำด้วยเงินแบบนี้หรือว่าเครื่องเงินถมทองแบบนี้ครับจะเป็นขันก็ได้จะเป็นขันเล็กขันใหญ่อะไรแบบนี้ได้หมดชิ้นเล็กชิ้นน้อยเรารับหมดครับเครื่องเงินถมทองแบบนี้สตาร์ทที่บางชิ้นหลักแสนหลักล้านนะแบบนี้ราคาหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับแต่บางชิ้นหลักแสนถึงหลักล้านนะของพวกนี้ผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำนะครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาได้พระบูชาครับบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาแบบนี้ครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาฟังดีๆนะครับของพี่ๆเนี่ยมีราคาผมจะรีบตอบกลับแต่ถ้าเกิดของพี่ๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อมา นี่คือธนบัตร500ครับนี่คือธนบัตร500แต่ก่อนจะไปดูอันนี้เราระหว่างรอเพื่อนๆผมมีอะไรไหมเพื่อนๆดูครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกต้องดูระวังให้ดีเผื่อจะพลาด ฟังดีๆครับต้องดูเผื่อระวังจะพลาดครับเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนกล้องมันไม่โฟกัส <coughs> มาครับนี่คือเหรียญ 1,500 บาทตากาญจนาภิเษกเพื่อนๆเห็นสภาพเหรียญนี้ไหมเพื่อนๆเห็นสภาพเหรียญนี้ไหมครับเหรียญนี้ยับเยินยู่ยี่เกิดจากสภาพของเหรียญคนที่ได้เหรียญนี้ไปไม่รู้คุณค่าฟังดีๆครับไม่รู้คุณค่าเหรียญกาญจนาภิเษกที่มีราคาหน้าเหรียญจะต้องสูงสูงฟังดีๆครับมีหลายท่านบอกว่าโอ๊ยหน้าเหรียญมันจะสูงได้ไงนี่ก็คือเหรียญสลึงเหรียญ50ตังค์ที่เพื่อนๆพี่ๆมีแต่ครับฟังดีๆครับแต่เหรียญนี้ครับไม่ใช่เหรียญสลึงเหรียญ50ตังค์ตากาญจนาภิเษกผมเชื่อหลายท่านมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้อยู่ที่บ้านครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญสลึงเหรียญ50เหรียญบาทเหรียญ2บาทเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทท่านใดครับมีเหรียญ50ปีกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ครับรบกวนกด1ให้ผมหน่อยครับรบกวนกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกที่มีราคาอันหนึ่ง 5-6,000 บาท ที่มีราคาอันหนึ่ง 5-6,000 บาทครับท่านใดครับมีเหรียญกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ครับอยู่ที่บ้านครับปีพ.ศ. 2539 รบกวนกด1ให้ผมหน่อยครับ รบกวนกด1ให้ผมหน่อยครับมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบพระคุณสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงนะใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้พบเจอของหายากและนำมาขายได้เฉลยดีกว่านี่คือเหรียญ50ไอเหรียญ 1,500 บาทกาญจนาภิเษกเพื่อนๆดูนะครับ นี่มีหลายคนกด1มาแต่เพื่อนๆที่กด1มาต้องดูครับนี่คือเหรียญ 1,500 บาทจะเขียนตรงนี้ว่า 1,500 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเหรียญกาญจนาเหรียญนี้ฟังดีๆครับเหรียญกาญจนาเหรียญนี้มีราคาผมรับซื้ออันหนึ่ง5,000 ถึง 6,000 บาทผมรับซื้อครับอันหนึ่ง5,000 ถึง 6,000 บาทนี่ฮะ capture ไว้ครับแบบนี้หายากเดี๋ยวก็จะมีบอกว่าโอ๊ยมันมีที่ไหนเรามันมีแต่เหรียญสลึงเหรียญ50เหรียญ 1,500 บาทมีครับสวัสดีพี่เลี้ยงกบแบบธรรมชาติครับสวัสดีพี่ประสิทธิ์ครับสวัสดีพี่สุรศักดิ์ครับ นี่ครับแบบนี้ครับใคร capture แล้วกด1ครับแบบนี้หายากและขายได้จริงฟังดีๆนะหายากและขายได้จริงครับมาครับ capture ครับนี่คือเหรียญกาญจนาอันหนึ่ง5,000 ถึง 6,000 บาทครับเหรียญ25 สตางค์ผมขอผมละมันคืออะไรอ่านไม่เข้าใจครับกราบงามๆครับขั้นใดที่กด1กดหัวใจรัวๆมาครับใครที่อยากดูแบงค์500รอเลยนะรอเลยนะมาอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญ10 บาทครับ นี่คือเหรียญ10 บาทที่ผมย้ำกับเพื่อนๆเสมอว่านี่คือเหรียญ10 บาทที่หายากที่สุดฟังดีๆครับที่หายากที่สุดของเหรียญ10 บาทที่ระลึกใครมีผมรับซื้อแบบนี้ถุงละ 13,000ฟังดีๆครับเหรียญ10ทางด้านซ้ายมือแบบคุด100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกแบบนี้ถุงละ 13,000ขวามือการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่11แบบนี้ถุงละ 8,000 ซ้ายมือ 13,000 ขวามือ 8,000 มันเกินราคาหน้าเหรียญตั้งกี่เท่าเหรียญแบบนี้มันมีหลงอยู่ตามบ้านท่านใดที่แลกมาเป็นถุงนะครับผมยินดีรับซื้อนะซ้ายถุงละ 13,000 ขวามือถุงละ 8,000 ครับผมเชื่อเดี๋ยวไม่แน่อาจจะ 1-2 วันอาจจะมีเหรียญ10คุดไทยพาณิชย์มาขายผมกระสอบละแสนกว่า กระสอบละแสนฝ่าครับฟังดีๆครับ capture ครับ capture ครับใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนครับมาพี่จ๋าแชร์ให้น้องหน่อยแชร์ให้น้องหน่อยครับแชร์ให้น้องหน่อยฮะcapture ครับลำดับต่อไปครับมีอะไรครับนี่คือเหรียญนี่กาญจนาภิเษกบอกเพื่อนๆหลายทีแล้วนี่เพิ่งซื้อมาบอกเพื่อนๆหลายทีแล้วครับว่าเฮ้ยไอเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเนี่ยที่คุณใช้ฟังดีๆครับที่คุณใช้กันแล้วคุณไม่เคยสังเกตมันมีแบบนี้ด้วยมันมีแบบนี้ด้วยครับท่านใดครับมีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกครับรบกวนกด9แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับใครมีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ครับนี่ครับเหรียญ10 บาทที่ระลึก50 ปีกาญจนาภิเษก9 มิถุนายนพ.ศ. 2539 ใครมีเหรียญรุ่นนี้รบกวนครับรบกวนจากใจครับกด9กดหัวใจรัวๆมาครับกด9กดหัวใจรัวๆมาครับเข้ามาแล้วครับช่วยแชร์สวัสดีเฮียป๊อปเมืองนนท์นะครับ มาครับแชร์ไปหน่อยช่วงนี้ปิดกั้งเยอะมากอ่ะไม่รู้มันจะปิดกั้งอะไรนักหนามาครับสวัสดียามเช้าครับมีคนกด9มาแล้วฟังนะฟังดีนะครับเหรียญนี้ผมเพิ่งซื้อมาเหรียญนี้เพิ่งซื้อแบ่งพี่ๆมานี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกปี2539แบบหายากฟังดีๆครับแบบหายากไม่เหมือนกับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกทั่วไป ฟังดีนะไม่เหมือนกับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบทั่วไปย้ำทุกรอบเพราะว่าอะไรมีคนนำมาขายเกือบทุกวัน มีคนนำเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบนี้มาขายเกือบทุกวันจะให้ผมต้องทำคลิปด้วยว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันขายได้จริงนะเพราะถ้าไม่ได้ดูคลิปของคุณแบงค์ ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเหรียญ10 บาทแบบนี้มันหายากฟังดีๆครับมาครับมาครับสวัสดีนะครับพี่รัตติกรนะครับ FC จากมาเลเซียนะครับมาครับขอบพระคุณครับมาครับของเรามี FC จากนิวยอร์กมีมาจากโหหลากหลายประเทศจากไต้หวันจากมาเลจากฮ่องกงนะครับจากโอ้โหมีเยอะมากๆกราบสวัสดีทุกพื้นที่เลยดีกว่ามา นี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกครับหยิบขึ้นมาแบบนี้ครับท่านใดที่กด9มาแล้วหยิบขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับเพื่อนๆจะเห็นความผิดปกติเหรียญนี้เพื่อนๆเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับเดี๋ยวผมหมุนให้อีกหนึ่งรอบ หยิบขึ้นมาแบบนี้ครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนฮะหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนเพื่อนๆเห็นไหมครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรเอียงแต่เหรียญนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่ครับนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเหมือนกันหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับทุกท่านเห็นอะไรในเหรียญนี้ไหมมีใครเห็นอะไรไหมครับนี่มีคนตอบมาแล้วเป็นเหรียญพระเศียรกลับพระเศียรขวางใช่ครับนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแบบพระเศียรตรงแบบพระเศียรกลับฟังดีๆครับใครที่มีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ปีพ.ศ. 2539 ฟังดีๆครับถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแบบนี้หยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับหรือแบบนี้ครับหรือแบบพระเศียรขวางแบบนี้ดูนะก่อนจะใช้ดูก่อนเผื่อบางทีอาจจะขายได้อันหนึ่ง500 1,000นี่นะครับหยิบขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแบบนี้แล้วหมุนครับนี่คือเหรียญแบบพระเศียรเอียงอันนี้เป็นแบบพระเศียรกลับใครมีแบบนี้นะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกฟังดีๆนะครับแล้วเป็นแบบพระเศียรเอียงหรือเป็นแบบพระเศียรกลับผมยินดีรับซื้อฟังดีๆครับผมยินดีรับซื้อพระเศียรตรงผมยังไม่รับมีคนตอบมาแล้วพระเศียรเอียงพระเศียรกลับพระเศียรตรงผมยังไม่รับซื้อรับซื้อแต่แบบพระเศียรกลับกับพระเศียรขวางเท่านั้นนะครับใครมีนะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ต้องดูครับมาครับมาครับเมื่อคืนครับก่อนนอนครับก่อนนอนได้เช่าพระชุดหนึ่งไว้ ได้เช่าพระชุดหนึ่งไว้ครับวันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูว่าเฮ้ยพระเครื่องเนี่ยมันก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือสมเด็จ100 ปีวัดระฆังครับนี่คือสมเด็จ100 ปีวัดระฆังครับเพื่อนๆเห็นไหมครับร่องรอยการหัก ร่องรอยการหักแบบนี้นี่เพื่อนๆดูครับหักแบบนี้ผมยังรับเช่านะนี่เจ้าของเก่าต่อกาวมาเจ้าของเก่านำพระสมเด็จองค์นี้ไปทำหล่นแตกแล้วเจ้าของเก่าต่อกาวมาเพื่อนๆเห็นรอยไหมครับใครเห็นรอยอันนี้บ้างเดี๋ยวซูมให้ดูกันแบบชัดๆนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับขนาดหักแบบนี้สมเด็จหักแบบนี้ผมยังรับซื้อเลยนี่คือพระสมเด็จ100 ปีวัดระฆังครับใครมีนะครับผมรับซื้อนะสภาพสวยสภาพสมบูรณ์แต่หักแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับมาครับมาครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับนี่ครับใครมีแบบนี้เนี่ยผมรับเช่านะซ้ายมือนะครับเป็นเหรียญที่เรียกว่าเป็นเหรียญ2511ขวามือครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับนี่รูปไข่ครับแบบนี้ ผมรับเช่าใครมีพระเครื่องพระบูชานะครับแบบนี้รับเช่านะนี่ชุดนี้ครับจ่ายเงินไปหลายหมื่นบาทจ่ายเงินไปหลายหมื่นบาทครับนี่ครับนี่พี่ท่านหนึ่งได้เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนำพระมาแบ่งให้นี่อันนี้เป็นพระชินราชอินโดจีนครับ อันนี้ เป็น อะไรเนี่ย จะเอาไปซื้อสืบสวน ไม่มาดูนะครับนี่คือพระพุทธชินราชอินโดจีนครับสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2485นี่ฮะแบบนี้นะครับพระหล่อแบบนี้ผมรับเช่านะสภาพสวยมีโค้ดนะครับองค์หนึ่งหลักหมื่นฟังดีๆครับสภาพสวยมีโค้ดองค์หนึ่งหลักหมื่นนะครับใครมีพระเครื่องเนี่ยแบบนี้ผมยินดีรับเช่านี่ดูนะครับนี่เหรียญท้าวเวสสุวรรณครับถึงแม้จะเป็นพระใหม่อันนี้เป็นเหรียญพระปี45นี่ทุกท่านดูครับเป็นเหรียญวัดจุฬามณีครับปีพ.ศ. 2545แบบนี้เหรียญหนึ่งหลายๆพันนะแบบนี้เหรียญหนึ่งหลายๆพันนะครับใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านี่อันนี้ครับดาราของเราครับมีมาทุกวันมีมาทุกวันครับนี่ครับพระคำหมากคำข้าวครับพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงครับอันนี้เป็นพิมพ์พระหลวงพ่อโสธรครับอันนี้เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชครับแบบนี้ผมรับเช่านะสตาร์ทที่องค์หนึ่งประมาณ500พระรุ่นนี้สร้างขึ้นเยอะมากๆฟังดีๆครับสร้างขึ้นเยอะมากๆแต่เพื่อนๆพี่ๆหลายท่านยังไม่รู้ว่ารุ่นนี้สามารถปล่อยเป็นเงินได้แล้วครับชุดนี้รับเงินหลายๆหมื่นเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆดูใครมีพระเครื่องนะครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับนี่ชุดนี้รับเงินหลายหมื่นบาทพี่จ๋าพี่จ๋าแชร์ให้น้องหน่อยพี่จ๋าพี่จ๋ากดแชร์ให้น้องหน่อยนี่ครับมาครับมาครับเรามาดูนี่กันดีกว่า เรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือธนบัตร500บาทครับนี่คือธนบัตร500บาทรัชกาลที่9ครับแบบที่13ครับเป็นธนบัตรแบบที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยใครมีผมรับซื้อใบละ 20,000 บาทนี่ครับแต่ก่อนจะไปดูใบละ 20,000 ครับฝากเหรียญจีนครับบ้านใดครับมีเหรียญจีนมีแบงค์จีนนะครับมีเหรียญแบบนี้อันนี้เป็นเหรียญไม้เท้านะครับอยู่ในยุคล่าอาณานิคมอันนี้เป็นเหรียญนายพลหยวนซื้อไข่นะครับแบบนี้รับซื้อสตาร์ทที่ 2,000 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทใครมีนะครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้ะนี่ตามหน้าจอเลยแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของพี่ๆมีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีนะครับฟังดีๆนะถ้าของพี่ๆมีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีครับแต่ถ้าเกิดยังไม่มีราคากราบขออภัยขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวดีกว่าเดี๋ยวจะโดนด่าซะมาครับมาครับเรามาดูนี่ดีกว่านี่คือธนบัตร500บาทครับ นี่คือธนบัตร500บาทรัชกาลที่9แบบที่13ครับถ้ามองผิวเผินจะเหมือนกับธนบัตรทั่วไปให้ทุกท่านดูก่อนครับนี่คือใบที่ผมตามหาและรับซื้อใบละ 20,000 บาทถ้ามองผิวเผินครับจะเหมือนกับธนบัตรทั่วไปให้ทุกท่านดูก่อนนี่คือด้านหน้าครับใครเห็นความผิดปกติบ้างบอกผมหน่อยนี่คือด้านหน้าครับ500รับซื้อ 20,000 ครับนี่คือด้านหลังครับท่านใดครับ FC ท่านใดหรือว่าท่านใดที่ดูอยู่แล้วมีแบงค์500รุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับฟังดีๆครับแล้วมีแบงค์500รุ่นนี้อยู่ที่บ้านรบกวนครับพิมพ์เลข500แล้วกด หัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนพิมพ์เลข500แล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยครับทุกท่านจะได้รู้นะว่าเฮ้ยแบงค์500รุ่นนี้มันมีแบบที่ไอ้แบงค์มารับซื้อใบละ 20,000 บาทด้วยมาครับมาครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวขอให้อีก10 วินาทีนะดูซิจะมีคนทายถูกไหมพี่จ๋าช่วยน้องกดไลค์ช่วยน้องแชร์หน่อยช่วยน้องกดไลค์ช่วยน้องแชร์หน่อยนี่คือธนบัตรที่หายากครับและพบเจอได้จริงฟังดีๆครับนี่คือธนบัตรที่หายากและพบเจอได้จริงมีใครรู้ไหมมันผิดปกติตรงไหนนี่ให้ดูแบบนี้เลยมีใครรู้ไหมครับมันผิดปกติตรงไหน บอกเลยใบนี้ผิดปกติลึกลับซับซ้อนถ้าไม่สังเกตดีๆฟังดีๆครับถ้าไม่สังเกตดีๆจะไม่รู้เลยจะไม่รู้เลยครับว่ามันมีธนบัตร500 บาทแบบนี้อยู่ด้วยนี่คือธนบัตร500ครับมาครับมาครับมีคนอยากดูแล้วเฉลยดีกว่าเฉลยจ้าเฉลยจ้าแชร์ไปครับแชร์ไปครับใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์วันนี้ขอให้ถูกหวย3ตัวตรงใครกดแชร์กด1กดหัวใจกดไลค์ให้ผมขอให้ทุกท่านถูกหวย3ตัวตรงแต่บอกผมด้วย แต่บอกผมด้วยย้ำนะครับต้องบอกผมด้วยนะเพราะถ้าเกิดทุกท่านไม่บอกผมตายเลยผมไม่ถูกมาหลายปีแล้วดูนะครับนี่คือธนบัตร500 บาทเฉลยดีกว่าดูนะครับนี่คือธนบัตร500 บาทรัชกาลที่9แบบที่13มีคนบอกว่าตัวเลข500ไม่ใช่ครับพี่ๆดูนะค่อยๆดูนะครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมบอกผมหน่อยนี่คือธนบัตร500 บาทที่ผมรับซื้อเลขไม่ใช่ครับ ที่ผมรับซื้อใบละ 20,000 บาทฟังดีๆครับนี่คือธนบัตร500 บาทที่ผมรับซื้อใบละ 20,000 บาทครับมีใครเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับ มีใครเห็นความผิดปกติตัวเลขไม่ตรงไม่ใช่มีใครเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับ ดูนะครับค่อยๆตั้งใจดูนะธนบัตรใบนี้ครับเฉลยครับเป็นธนบัตร500 บาทรัชกาลที่9ลายน้ำกลับหัวเพื่อนๆดูครับลายน้ำกลับหัวคนที่เจอเนี่ยช่างสังเกตมากๆฟังดีๆครับคนที่เจอพี่อัจพลตัวเลขไม่เหมือนไม่ใช่ครับดูนะครับนี่ครับรูปพระพักตร์ของในหลวงในลายน้ำกลับหัวอ่ะแล้วให้เพื่อนๆดูใบธรรมดาก่อนธนบัตรธรรมดาทุกใบครับลายน้ำของพ่อหลวงรัชกาลที่9จะตั้งขึ้นแบบนี้ จะตั้งขึ้นแบบนี้ครับแต่ถ้าทุกท่านไม่สังเกตครับมันจะมีแบบนี้ด้วยมันจะมีแบบนี้ด้วยครับนี่คือธนบัตร500 บาทรัชกาลที่9แบบพระเศียรกลับเอ้ยไม่ใช่พระเศียรกลับแบบลายน้ำกลับหัวแบบนี้ครับใบละ500 บาทเอ้ยใบละ500 บาทใครเจอแบบนี้ผมรับซื้อ 20,000 บาทนะครับขอที่เป็นแบบสภาพใหม่ๆนะสภาพเก่าๆแบบนี้ร่องรอยผ่านการใช้งานแบบนี้เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าธนบัตรใบนี้มันได้หลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนแต่ประชาชนไม่สังเกตครับไม่สังเกตครับก็เลยนำไปใช้แต่พอพี่ท่านนี้ครับได้ดูคลิปผมแล้วนำไปสังเกตจึงพบว่าธนบัตรแบบนี้มันมีอยู่จริงแล้วพี่เขาได้นำมาขายครับรับเงินทันทีนะรับเงินทันทีครับนี่ครับรูปรอเก้ากับหลังตีลังกาพระเศียรกับหัวลายน้ำกับหัวรูปเงากับหัวหัวกับหัวใครที่ตอบมาเนี่ยใครที่ตอบมาเนี่ยถูกทุกคำตอบครับถูกทุกคำตอบครับกราบงามๆครับเดี๋ยวให้ทุกท่าน capture ครับ capture ครับนี่คือธนบัตร500 บาทแบบหายากนี่ capture แบบนี้ครับ capture ไปไว้ดูครับ capture ครับ Capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับผมจะได้รู้นะว่าทุกท่าน capture แล้ว capture ครับ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ สวัสดีพี่ประยุงเดชครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับหายากและขายได้จริงครับมาครับใครที่ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ มาครับมาครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตร500บาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีสภาพใหม่ผมรับซื้อใบละ 20,000 บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ 20,000 บาทคือแบงค์พัน20ใบหรือ40เท่าจากราคาของธนบัตร500บาทรัชกาลที่9แบบที่13ใบนี้ใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆที่ส่งมายังไม่มีราคากราบขออภัยนำมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 1,100 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ